แว่นเกินหัวน่ะ
ลีโอไป ลีโอช่วยไปมีปัญหากับคนอื่นได้ไหมคะอย่ามามีปัญหากับแฟนเขาได้เข้าใจไหมคะขอร้อง ทำไมอ่ะฉันอ้วนแล้วเธอจะไม่รักฉันเหรอ
รักครับรักเหมือนเดิม
อืมรักเหมือนเดิม ขอซื้อเถอะอีรักเหมือนเดิมเนี่ย
เซรั่มนารามากค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวนางปิดกล้องนะนางก็นอนพร้อมทั้งชุดนี่แหละเชื่อฉันนะ
ไม่นอนพี่พี่รอดูเลย
หลับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะวันเนี้ย
อะไรพี่
ยังไม่ได้ทำอะไรบ้างนะวันเนี้ย
มันเยอะอะพี่
<laughs> เก็บหลังบ้านยัง
ยังพี่
เนี่ยก็พา เอฟ ซี เขาไปด้วยให้เขารู้ว่ากิจวัตรหลังเลิกเรียนทำอะไรบ้างก็ไม่ต้องลงไลฟ์หรอกเนี่ยพาไปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยคุยกับ
ไม่เอาพี่
เอฟ ซี ให้
ผมอายเขา
อายทำไมล่ะเขาจะได้รู้ว่าเออเนี่ยถึงถึงเราจะเป็นแบบ ผู้ชายนะแต่เราก็ทำงานบ้านอยู่
อืม
พี่ก๊อฟก็ต้องตื่นก่อนนะคะพี่ก๊อฟ ไม่ต้องมาเซรั่มนาลงนาลาหรอก จริงๆลีโอคือน้องที่พัดภาคของพี่แต่ทุกคนอยากดูลีโอตอนตัวเล็กไหมน่ารักมากฉันเพิ่งเห็นมีคนส่งมาวันนี้ ว้ายว้าย
นึกว่าแฝดครับ
ทุกคน ทุกคนดูรูปนี้ โอ้
อืม
ลีโอเธอไม่น่าโตเลยจริงๆนะพี่แบบพี่รู้สึกอะ ทุกคนนางน่ารักมาก ดูดินี่คือลีโอนะ ดูตานางดิ น่ารักเนาะ น่ารักมาก นางน่ารักมาก แต่เหมือนแม่เปียบเลย เหมือนแม่เปียบเลย นี่กับแม่ เหมือนกันเลย สำเนาถูกต้อง
อืม
สำเนาถูกต้องค่ะทุกคนน่ารักนะ
น่ารักค่ะ
อืม เนื้อคู่ เกิดช้าค่ะทุกคนไม่เป็นไร
อุ้ยคำ
เราเกิดก่อนเราเกิดมา เราเกิดมารอนางก่อนค่ะไม่เป็นไร ใช่แม่สวยมาก
หน้าหวานมาก
น่ารักมองแบว รูปตอนเล็บเหมือนผู้หญิงนะมันเด็กผู้หญิงนะหน้าหวานมาก อ้าวแพ้อะไรอ่ะ คนดูเท่าไหร่
สองพันหกพี่
เอ้าคนดูเท่ากันเลยงง ขนาดคนดูยังเท่ากันเลยอะ
มาพี่จบ
เดือนหน้าช่วยขายกาแฟหน่อยนะ
จบเกมนี้ผมไปแล้วนะพี่
ดีไปไหนอ่ะ
ไปล้างรถพี่ อึ๊บ
ล้างรถอีกแล้ว ทุกคนช่วยส่งของขวัญหน่อยนางจะไปล้างรถแล้ว ส่งของขวัญให้นางก็ได้ค่ะไม่เป็นไร ง่วงปะเนี่ย
ไม่ง่วงพี่
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ห้องครับ
แล้วมองใครเมื่อกี้
ไม่ได้มองใครผมเก็บหมอนเก็บลายรอยเฉยพี่
อยู่กับใคร
อยู่คนเดียวครับ
ได้ทุกคนน่าขายขึ้นมาก ไลฟ์ถึงกี่โมง คืนนี้มาไลฟ์อีกเปล่าคืนนี้ไปไหนเปล่า
ไม่ครับโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
แม่ก็จิกน้องไม่ได้จิกเลย จิกอะไรไม่ได้จิกเลยค่ะ อ่าเอาเพื่อนไม่ได้มาด้วยเลยวันเนี้ย
ไม่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวออฟเดี๋ยวอะไรตามมาที่หลังพี่
อืม จะออกไปล้างรถอ่ะ
ต้าผมก็ อยู่ใช่ครับ
ชี รู้เรื่อง คู่นี้น่ารัก ทุกคนขอยี่สิบสี่คน เดี๋ยวนะช่วยส่งให้หน่อยยี่สิบสี่คนค่ะทุกคนขอยี่สิบสี่คนค่ะ ขอยี่สิบสี่คนค่ะคูณสาม เนี่ยน่ารักเห็นไหมกลับมาเก็บที่นอนที่นอนเอ๊ะที่นอนเขาต้องเก็บก่อนไปเรียนไม่ใช่เหรอ
อะไรพี่
ที่นอนเขาต้องเก็บก่อนไปเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้เก็บเลย
<laughs> รู้แต่ว่าปกติเขาต้องเก็บก่อนที่จะไปโรงเรียนไม่ใช่ตื่นมาเขาต้องเก็บแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมกลับมาก่อนนะค่อยเก็บ
ทุกคนเหลืออีกหนึ่งคนค่ะเหลืออีกหนึ่งคนค่ะ ทุกคนเป้าหมายเหลืออีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งคนค่ะ ขออีกหนึ่งคนค่ะ เป้าหมายจะสำเร็จโอเคขอบคุณค่ะ
นี่สวัสดีคนดูสองพันเก้าร้อยคนนะครับ
เอ้าทำไมคนดูเท่ากันเลยอ่ะงง
อืม ซื้อของครับพี่
ทุกคนคะแนนคูณสามค่ะส่งให้หน่อยคะแนนคูณสาม ทุกคนขาของขวัญคูณสามค่ะ
โอ้โหพี่ได้คูณสามอ่ะผมคูณสาม
ทุกคนจ๋าของขวัญ คูณ คูณสามเอาไม่ได้เหรอเมื่อกี้ของเธอไม่ได้เหรอ
ใช่พี่
ทุกคนคูณสามค่ะ คะแนนคูณสามค่ะ
ครับ
ทุกคนขอบคุณค่ะคะแนนคูณสามค่ะส่งให้หน่อย ไอ้ต้าแรงมากมันบอกว่าโอเห่าทำไมพี่ไอ้ต้า
โอ้ยตาผู้นี้ไม่ไปรับแล้ว
เออไม่ต้องไปรับมันแล้วให้มันขายลูกชิ้นกับแม่มันไปเลย
ใช่พี่มันพูด
ต้าพูดแบบนี้ไม่ต้องมาบ้านเลยนะ
มันมาว่าผมอ่ะ
ไม่ต้องมาบ้านแฟนฉันเลยไปเลย เออต้าช็อต feel มาก โอ้ทุกคนขายของดีมากวันนี้มาขายใน TikTok ใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยแล้วก็แบบให้คนโยนโยนเข้าบ้าน บ้านหลังคาเขียวบ้านหลังคาเขียวโอ้โหดีมากเลย น่าจะมาขายตั้งนานแล้ว
โอ้โห
ส่งของขวัญให้ได้นะคะ
ของพี่คูณสามมาขึ้นรัวๆเลย
ไม่ไม่มีแล้วหมดคูณไปตั้งนานแล้ว
อืมโอ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะ
คิวข้าวป่ะเนี่ยกลับจากโรงเรียนไม่เป็นไรอ้วนไปเลยกินให้เยอะๆอ้วนๆอ้วนก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
ทำไมทำไมมุมปากทำไม
เปล่าพี่
เอออ้วนแค่ไหนก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ
หน้าเหมือนกันมากนะ
ตาอ้วน อ่ะทุกคนดูรูปนี้สิ มีมีรูปเยอะ ถึงจะอ้วนเท่านี้ก็รักอยู่ดี <laughs> ทุกคนเดี๋ยวแฟนดิฉันค่ะ เป็นคนเข้าวัดทำบุญตั้งแต่เด็กเลย อันนี้น้องเหรอ
ใช่ครับ
เออ นางมีติดอ้วนนะเพราะนางเคยอ้วนมาก่อน จะไปยัง
จะไปแล้วครับ
ไปเถอะไปล้างรถเถอะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะครับ
ไม่ ไม่แข่งอีกตาหนึ่งอ่ะอีกตาหนึ่งได้ไหม
ได้พี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวอีกตาหนึ่ง เดี๋ยวนางลงแล้วไม่มีใครส่งของขวัญให้ดิฉันน่ะ ตาสุดท้ายตาสุดท้ายตาสุดท้าย เดี๋ยวดึกๆค่ะดึกๆถ้าเผื่อนางไลฟ์สักสี่ห้าทุ่ม ให้นางไปทำอะไรของนางก่อนนางยังไม่ได้ดูเลยชุดนางไม่ได้เปลี่ยนเลย ไปหาข้าวกินด้วยนะ
ครับ น่ารัก
พี เค ค่ะทุกคน พี เค เขาเรียกว่าการ พี เค
ตกใจหมด มาเลิกงานมาที่โรงเรียนมาก็เปิดแอร์เลยนะ
อืม
เดี๋ยวเผลอหลับอยู่ที่นี่สวัสดีครับ
นอนเลย
พ่อบ่นเลยค่ะพ่อบ่นเลย
แต่มาถึงก็เปิดแอร์เลยครับก็ห้องเลยก็เผลอหลับไม่ตื่นเลยครับ
ได้ค่ะเนี่ยนายจะให้นางไปล้างจานหลังบ้านค่ะ
ไม่เคยครับพ่อล้างที่คนเดียวตลอดเลยครับ คุณพ่อซื้อไปถึงหรือเปล่าแต่ถ้าแล้ว
โดนบ่นแล้วโดนบ่น โดนบ่นโดนบ่นเป็นหนึ่งกลุ่ม เออ พ่อเลิกงานแล้วดิ ใช่ค่ะพ่อเขาน่ารักพ่อน่ารักมาก
ส่วนที่ทะเลที่กินด้วยช็อกโกแลต
อืมโอ้โหใครตน
จะจะจะไงพ่อซื้อมาฝาก
ไม่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าพ่อเขาจะบ่นแบบซีเรียสเขาก็จะจะบ่นเป็นเขาไม่บ่นจุกจิกอ่ะ พ่อเขาไม่บ่นถ้าเขาบ่นเขาบ่นทีเดียว
อื้อหือพี่
ลีโออ้วนนะ
อื้อหือ
เออ
อื้อหือโคตรอร่อยอ่ะพี่
อร่อยตียั่วฉันเนี่ยฉันก็หิวแล้วเนี่ยฉันก็หิวเป็นเหมือนกันนะลีโอ เพิ่งมาค่ะอย่าเพิ่งลงเดี๋ยวให้แฟนเขาไปทำอะไรของเขาก่อนค่ะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวดึกๆค่ะท่านนะลีโอไลฟ์อีกทีกี่โมงประมาณกี่ทุ่มอ่ะ
สองสามทุ่มครับ
เออสักสามทุ่มสองทุ่มเธอก็ไลฟ์เล่นกัน
นี่ดูพี่ มีไข่ตุ๋นด้วยพี่
ลีโออ้วน
อื้อหือของแร
โหแต่ละอย่าง พ่อซื้อมาให้เหรอ
ครับ
ทำไมพ่อพ่อรู้ว่ากินไข่ชอบกินไข่ตุ๋นนะ
ก็ผมชอบไงพี่
เหรอ
โอ้โหดูพี่แบบอื้อหือโคตรอร่อยอ่ะ
อืมฉันรู้แล้วว่าเธออ้วนเพราะอะไรเพราะพ่อนี่เองเดี๋ยวฉันต้องบอกพ่อแล้วว่าไม่ให้ซื้อช็อกโกแลตมาให้ พ่อนี่เองที่ทำให้ลีโออ้วนฉันรู้แล้วทุกคน พ่อชอบซื้อของหวานให้นางกิน หิวว่าป้อนบ้างดิ
มากินนี่เลยพี่
ป้อนบ้างดิ แบ่งแฟนแบ่งให้แฟนกินบ้างได้เปล่า
ครับ
ห่วงไหมห่วงขนมไหม
ไม่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนั่งแล้วนั่งแล้ว กินเก่ง พ่อวางแผนให้น้องมาออกกำลังกายกับแฟนไง ผู้ชายชวนไปกินขนมที่บ้าน เดี๋ยวไว้พาไปหมดแหละพี่องพี่อ้อมไปด้วยเลยเขาจะทำกับข้าวเลี้ยงเราอยู่ เดี๋ยววันเกิดพ่อหรือวันเกิดลีโอดีกว่า วันวันเกิดพ่อผ่านมานานยัง
นานแล้วครับ
เดือนอะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
วันเกิดพ่อเดือนอะไร
อีกหลายเดือนนะพี่ปีหน้าเลยพี่
โอ้โหตายละ กุมภาแล้วกันสิบสี่กุมภาอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมสิบสี่กุมภาอะไรอย่างเงี้ย ไปทำอะไรกินกันเนี่ยเอาไหมที่บ้าน
ได้พี่เดี๋ยวผมทอดไข่เจียวให้กิน
โอ้ย
หรือขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
มีคนบอกไปวันพ่อเลยค่ะห้าธันวา วันพ่อเลยใช่ไหมวันที่ห้าธันวาเลยเหรอ จะดีเหรอทุกคน แรงอะ ไปวันคริสต์มาสค่ะ วันคริสต์มาสจัดไหมที่บ้านไม่ได้จัดหรอกมั้ง
ไม่รู้ครับ
ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้าง
ทอดไข่เจียวครับไข่ดาว
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันกินข้าวบ้านเจ๊แนนแล้วกันเดี๋ยวฉันสั่งกับข้าวบ้านเจ๊แนนมากินแล้วกัน